What's up ดีฮาวสวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับผมได้รองเท้ามาใหม่นะครับ จากทางแบรนด์ adidas นะครับ คู่นี้ก็คือ adidas ZX ALKYLE นะครับ มันเป็นรองเท้าในอดีตนะครับ ที่ไม่เคยถูกผลิตมาก่อนนะครับ มาเริ่มจากตัวกล่องกันนะครับ กล่องมันคือกล่องธรรมดานะครับ สีน้ำเงิน ตรงนี้ไม่เขียนว่า ZX ALKYLE นะครับ คู่นี้ 10 US นะครับ เปิดออกมารองเท้ามันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เริ่มงงเริ่มงง รองเท้าหน้าตาไม่คุ้นเลยนะครับ อ่ะ ด้านนี้แล้วกัน กล่องไม่มีอะไรฮะ แบบนี้เลย bye bye ตัวนี้นะฮะก็คือ adidas ZX ALKYLE นะครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวนะฮะ เราไปดู On Feet กันตั้งแต่แรกเลยนะครับ Let's go กลับมาจากการ on feet นะครับทุกคนเป็นไงรองเท้าเท่ไหมครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ sizing ของคู่นี้เลยนะครับผมตัวนี้ผมได้มาที่ตรงไซส์นะครับ 10 US นะครับ ผมจะบอกเลยว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นรองเท้าที่ยืดหยุ่นน้อยนะครับ ก็คือมันมีความเป็นแบบพลาสติกอ่ะเป็นด้ายพลาสติกหุ้มอยู่ข้างบนนะครับ มันทำให้รองเท้าคู่นี้ค่อนข้างแน่นนะครับ เพราะฉะนั้น 10 US ผมใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ แต่ถามว่ามันจะเคลื่อนไหวสะดวกไหมข้างในพื้นที่มันเยอะไหมก็คือมันจะพอดีเท้ามากๆเหมือนเราสวมใส่เสื้อแบบพอดีตัวฮะส่วนเรื่องของการวางจำหน่ายนะครับ มันขายแล้วนะครับวันนี้นะครับ ไปดูกันที่ adidas.co.th กันได้เลยนะครับ เรื่องที่2นะครับเรื่องของดีไซน์นะครับ เรามาว่ากันถึงเรื่องของดีไซน์ก่อนนะครับ เอาโพยมา รองเท้าคู่นี้นะครับ คือเอาง่ายๆนะสาระแบบแทรกเลยนะ คู่นี้เนี่ยเป็นโมเดลในปี 1984 นะครับ เป็นโมเดลที่ผมบอกแล้วว่าเป็นแบบว่าเป็นมีรองเท้ารูปแบบเขาร่างมาแล้วตั้งแต่ปี 1984 นะครับแต่ไม่เคยถูกผลิตออกมาก่อนนะฮะและมาถึงปี 2021 เนี่ยเขาได้เอารุ่นนี้เนี่ยที่มันเป็นแบบ draft อะมาทำใหม่นะครับ แล้วก็ใส่เทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดของ Adidas แล้วก็คือ Boost นะครับ ทุกคนจะเห็น นี่ ฟึบเห็นไหมZX ALKYLE นะครับ เป็นรองเท้าเขาร่างไว้ว่าเป็นแบบว่ารองเท้าวิ่งนะฮะ แต่มันดูเหมือนรองเท้าวิ่งไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมคนที่เขาออกแบบเนี่ย ชื่อมี 2 คนนะครับ ชื่อ โอ้โห ชื่ออ่านยากมาเลยแจ็คคิวเชสซิ่งกับมาคัสเทเลอร์นะครับผม อ่ะ ก็ขอบคุณทั้งสองคนนะฮะที่ดีไซน์คู่นี้มาให้เราได้เห็นกันนะครับ แล้วก็ถูกผลิตออกมาจริงในปีนี้นะครับ เรามาเริ่มจากรีวิวเลยนะฮะ มาเจาะลึกกันเลยนะ ก็คือเรื่องของ upper เลยนะครับผม วัสดุที่ทุกคนเห็นในกล้องนี้เนี่ย ทุกคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย วัสดุมันทำไมมันแปลกๆอ่ะ มันไม่เหมือนผ้าเลยอ่ะ มันดูด้านๆนะครับ วัสดุของคู่นี้เนี่ยพิเศษมากนะครับ มี2 layer คือข้างในอ่ะเป็นผ้านะครับ สีเทาใช่ไหมเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสีเทานะครับ แต่ข้างนอกเนี่ยฟังเสียงนะฮะ เขาได้เอาแบบว่าเป็นด้ายพลาสติกนะครับมาหุ้มรองเท้าตัวนี้อีกชั้นหนึ่งฮะ 100% เลยแล้วกันอะเนี่ย เริ่มจากด้านหน้านะครับเราจะเห็น mudguard อยู่ 3 จุดนะค่อนข้างคลาสสิกเลยอะ1ตรงนี้แล้วก็ 2 3 เป็นการดีไซน์ที่คลาสสิกมากๆเลยนะครับเป็น mudguard สีเทานะครับแล้วก็มีการเดินแบบลวดลายนี่มัน ดีไซน์ของยุค 1980 จริงเหรอวะแต่ก็ดูคลาสสิกมากๆเลยเห็นไหม toe box 1 3 จุดนะครับมาต่อที่ด้านข้างนะครับเราจะเห็น Adidas มันมี 3 แถบใช่ไหมเราเห็นแล้วครับ3แถบสีน้ำเงิน 1 2 และก็ 3 นะครับเป็นแถบที่ค่อนข้างสั้นครับแต่จริงๆแล้วเขาได้ปั๊มไอตัวเนี่ยที่ผมบอกแล้วเป็นด้ายพลาสติกเนี่ยปั๊มนูนออกมานะครับก็เป็นบล็อก3บล็อก1 2 3โอเคเห็นอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นแบบ Adidas 3 มิติจริงๆนะเนี่ย ดูจากแสงนะครับ สวยสดงดงามด้านหลังนะฮะมันจะมี heel counter หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่มันจะอยู่ตรงนี้ฮะ มันจะได้ปีกครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแค่ลวดลายหรือว่ามันมีการ support ในการวิ่งจริงๆแต่เอาจริงปะมันก็ดูเหมือนแค่เป็นแค่ลวดลายเป็นปีกสองข้างฮะ heel counter นะครับไม่มีนะฮะแต่ตัวเนี้ย มันไม่ได้อยู่ในส่วนหนึ่งของ heel counter มันอยู่ที่ midsole นะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันทีหลังนะครับด้านหลังก็จะมีตรงนี้ฮะไม่มี pull tab นะก็จะเป็นแถบสีน้ำตาลวิ่งอยู่ ทั่วรองเท้าฮะ เชือกรองเท้านะครับเขาให้มาแค่คู่เดียวนะครับก็คือเป็นเชือกแบนนะครับแกะเลยเป็นเชือกแบนสีเทานะครับอุ้ยทำไมให้มันยาวขนาดนี้ ให้มันค่อนข้างยาวนะเป็นเชือกแบนสีเทานะครับปลายเชือกของมันเนี่ยจะให้มา2สีนะครับด้านหนึ่งจะเป็นสีเขียวนะครับเหลืองวะและอีกด้านหนึ่งเป็นสีน้ำเงินนะฮะแบบนี้นะครับเป็นเชือกแบนผมบอกเลยว่าเชือกแบนเนี่ยผูกเชือกค่อนข้างสนุกครับไม่ค่อยหลุดนะแบบนี้แต่เขามีให้ไอ้นี่นะเห็นจุดสุดท้ายไหมครับ สีน้ำเงินตรงนี้ไอ้ตรงนี้คือ lace closure นะครับคือเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยเอาเชือกเข้าไปเนี่ยอ่ะผมจะลองตรงนี้เลยแล้วกันเนี่ยพูดแล้วก็ไม่เห็นภาพเอาเชือกเข้าไป ปึ๊บเนี่ยเชือกมันจะไม่ย้อนกลับมานะครับคือเราต้องใช้แรงนิดนึงอ่ะ ตัวนี้คือตัวล็อกเชือกนะครับทำให้เชือกมันไม่คลายนะครับผมถือว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะนี่เปิดซิงเลย แล้วก็ผูกเชือกแบนเนี่ยดีมากนะครับเชือกแบนเนี่ยทำให้เชือกรองเท้าเนี่ยอยู่ แบบนี้ อ่ะ ลิ้นรองเท้าเนี่ยเราจะได้ลิ้นแบบเป็นลิ้นผ้านะครับแบบนี้ แล้วก็จะมีปั๊มนูน ตรงนี้ครับเป็นโลโก้ Adidas แล้วก็ ZX Series นะครับผมไม่มีการเคลือบพลาสติกนะด้านในเป็นแบบนี้ นะครับบางๆเลยสวยงามสีเทานะครับต่อมานะครับเรามาพูดถึงด้านในตัวรองเท้านะครับเราจะได้ sock liner เป็นสีเทานะครับนี่ทุกคนเห็นไหม แล้วก็ insole นะครับจะได้ insole ค่อนข้างสวยเลยสีน้ำเงินแบบนี้นะ เป็น insole ของบริษัท Ortholite นะครับที่ทำให้ Adidas นะครับ ต่อมานะครับเรามาพูดถึงเรื่องของพื้นรองเท้านะครับ พื้นรองเท้าที่ทุกคนสงสัยว่ามันคืออะไรมันคือ Boost นะครับ ผมจะกดให้ดูว่ามันนิ่มขนาดไหน นี่ ทุกคนเห็น Boost ไหมครับ ตรงนี้นะครับ Boost เนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ที่ทุกคนเห็นในกล้องเนี่ยที่เห็นว่ามันเป็นสีดำแล้วไล่ไปสีขาวแล้วกลับมาสีเหลืองเนี่ย อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ของยางด้านนอกนะครับพลาสติกสีใสด้านนอกนะครับ นี่มันเหลือบ นะ Boost เป็นสีขาวนะค่อนข้างนิ่มเลย นี่โอ้โหอยากไป test เหยียบเลยนี่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีเขียนเอาไว้ว่า Boost 1180 AUE TPU นะครับ เดี๋ยวจะเจาะให้ดูนะครับ ผมว่ากล้องหลักไม่น่าเห็นนะครับตรงนี้นะครับ นี่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ outsole ที่ออกแบบค่อนข้างเขาเรียกว่าแปลกใหม่มากๆนะครับ เป็น outsole ที่เป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนกรงนะครับครอบ Boost อีกทีหนึ่งเราจะเห็น Boost อยู่กี่จุดเนี่ย1 2 3 4 5นะครับ ก็โดนครอบไปด้วยยาง ที่ค่อนข้างแข็งมากๆแต่ก็ได้ความยืดหยุ่นนะเพราะข้างหลังมันเป็น Boost นะครับ ประมาณนี้นะครับ ZX เนาะโมเดลที่เขาบอกว่าทำมาตั้งแต่ในอดีตนะครับ เป็นรองเท้าวิ่งนะครับ แล้วตอนนี้กลายเป็นรองเท้า Fashion ไปซะแล้วใน ZX Series นะครับ ต่อมาเรื่องของ ความสบายในการสวมใส่นะครับรองเท้าคู่นี้ผมให้นิยามของมันก็คือเป็นรองเท้ามาตรฐานเลยนะเป็นรองเท้าผ้าใบมาตรฐานเหมือนรองเท้าเล่นกีฬารองเท้าพละสมัยม.ต้นนะครับ คือมันใส่แบบง่ายๆครับ มีลิ้นแยกอยู่แล้ว แล้วเราก็สวมเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็วัสดุมันค่อนข้างจะบิ้วค่อนข้างดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องกลัวน้ำเลยนะ น้ำหยดใส่เนี่ยมันลื่นออกไปอยู่แล้วนะเพราะเขาใช้ด้ายที่เป็นพลาสติกหุ้มอยู่นะครับ อันนี้คือความสะดวกสบายของคู่นี้ ส่วนความสบายในการสวมใส่นะ ผมรู้สึกว่ามันก็จะอยู่ในแบบว่า range แบบกลางๆนะ ผมไม่ได้ลองแบบว่าเดินระยะยาวนะ ลองแบบ on feet ในห้องดูแล้วผมรู้สึกว่ามันก็อยู่ในระดับเดียวกับประมาณแบบ Ultra Boost อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะแข็งกว่านิดนึงครับ แต่ Boost ที่เขาให้มาเยอะมากๆนะ แล้วก็ การ support เรื่องของความทนทานเนี่ยต้องยกให้ไอตัวนี้เลย ไอยางที่มันแบบครอบเอา Boost อีกทีหนึ่งด้านล่างนะครับ สุดท้ายนะครับเรื่องของราคานะครับ คู่นี้ Adidas Original ZX ALKYLE นะครับ รหัส FX 6247 นะครับ ขายอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับ ใครที่สนใจลงไปกดที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้นะครับ ผมจะพาทุกคนเข้าไปในเว็บไซต์ Adidas แล้วก็ทุกคนลองไปเลือกไซส์ดูนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ไปกดซื้อกันได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับยังไม่มีการ test ระบายอากาศนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้เลยนะว่าเราจะ test ควันกันยังไง เราจะสร้างควันใต้ตัวรองเท้ายังไงนะ ถ้าเกิดใครมีไอเดียก็คอมเมนต์มาบอกผมทีนะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างขึ้นให้ดู 3 วินะครับ ถ้าเกิดทุกคนรู้ว่ามันทำยังไงนะก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอบอกผมหน่อยนะ ผมจะไปซื้อเครื่องมาทดสอบว่ารองเท้าเนี่ยแต่ละคู่มันหายใจดีแค่ไหนนะครับ ในอากาศบ้านเราแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าเราต้อง test การระบายอากาศหน่อยแล้วเนาะเป็นแบบการตัดสินใจให้ทุกคนซื้อกันนะครับ และนี่ก็คือรีวิวรองเท้า Adidas Original นะครับ ZX Series นะครับ ชื่อว่า ALKYLE คู่นี้นะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็ทิ้งคอมเมนต์พิมพ์ลงมาบอกกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดแจ้งเตือนด้วยการกดกระดิ่งมาให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ลงในช่องนะครับ รีวิวรองเท้า ปฏิทินรองเท้า Streetwear Fashion นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดี Peace.